นี่ กากน้ำตาลครับกากน้ำตาลอ่า กากน้ำพอดสองหรือว่าสารเร่งซุปเปอร์พอดสองอ่า สวัสดีครับผมอ่าพ่อพี่น้อง ชาวเกษตรกร เบิดทุกคนนะครับสำหรับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องอ่ามาเฮ็ด ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ นะครับนะ อ่าซึ่งมื้อนี้ผมก็ได้ อ่าหมักนัดมาหรือว่าสับปะรด อ่าในราคาถูกๆนะครับนะเอามา หมักเฮ็ด อ่าปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ ซึ่ง การเฮ็ดปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพเนี่ยพวกเราสิได้สิหา ผลไม้ตามฤดูกาล นะครับ ผลไม้ตามฤดูกาลที่มันเหลือจากอ่าเรากินแล้วหรือว่าเศษเปลือกนะครับนะเศษเปลือกว่าสิเป็นพวกแตงโมพวกอ่ามะละกอมังคุดพวกเนี้ย นะครับเนาะเราสามารถที่จะ เอามาหมักได้พวกกล้วยอ่ากล้วยสุก อ่ากินบ่ทันจ้ะ มันสิเน่าถิ่มนะครับเนาะเราก็มาหมักเฮ็ดปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ อ่าเพื่อที่จะได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้ นะครับเนาะ เอาอุปกรณ์ สิมีหยังแหน่ในการเฮ็ด อ่าน้ำหมัก ชีวภาพ อ่าเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับเนาะ อันนี้คือหมักนัดนะครับเนาะหมักนัดหรือสับปะรด อ่าอันนี้ผม สับเรียบร้อยแล้ว นะครับผมสับเรียบร้อยแล้ว อ่าแล้วก็สั่ง ได้แล้วนะครับแล้วสี่สิบกิโลครับสี่สิบกิโลมีสองถุงนะครับเนาะถุงหนึ่งอยู่ข้างล่าง อ่าสี่สิบกิโล อ่าแล้วก็นี่ กากน้ำตาลนะครับกากน้ำตาล อ่าอันนี้น้ำเปล่านะครับอันนี้ผม ตวงมาเรียบร้อยแล้วนะครับสิบลิตรนะครับสิบลิตรกากน้ำตาลอ่าสิบลิตรนะครับ นี่ทางมัก อ่าทางมักอันนี้ได้รับการสนับสนุนจากอ่ากรมพัฒนาที่ดิน อ่าจังหวัดขอนแก่นเฮานะครับ แล้วก็พระเอกของเฮาก็คือนี่ครับ อ่าพอดสองหรือว่าสารเร่งซุปเปอร์พอดสองอ่าหาซื้อได้ไสอ่าบ่มีจำหน่ายนะครับบ่มีจำหน่ายในท้องตลาด อยากได้ไป อ่าขอที่กรมพัฒนาที่ดิน จังหวัดทุกจังหวัดนะครับหรือว่า ไปขอได้จาก อ่าหมอดินนะครับหมอดินหมู่บ้าน ที่มีทุกหมู่บ้านแล้วก็หรือว่าสั่นก็ไปหาน้ำอ่าหมอดินตำบล อ่าจะมีทุกตำบลนะครับตำบลละหนึ่งท่าน นะครับน่าไปขอได้เลยถ้าบ่มีเพิ่นก็สิอ่าไปหาขอมาให้จากกรมพัฒนาที่ดินจังหวัดนะครับเพิ่นสิหามาให้พวกเรา นะครับนี่คืออุปกรณ์ ที่พวกเราสิต้อง ทำ อ่าน้ำหมักชีวภาพในมื้อนี้ เอามาลงมือทำกันเลยนะครับเนาะ อันดับแรก เอากับผสม อ่าผสมน้ำกับพอดสอง นี่คือ พอดสองนะครับเนาะ สอง สี่เทลงเลยครับ เทลงในน้ำ น้ำเปล่านะครับ หลังจากนั้นเราก็คน คนกะว่าให้ อ่าสารเร่ง พอดสองให้มันละลายนะครับ ละลาย ละลายปุ๊บแล้วก็เราก็ทิ้งไว้ ทิ้งไว้จากห้านาที อ่าเพื่อที่จะให้มันเข้ากันดี หลังจากนั้น ก่อน ในช่วงที่เรา รอ ในช่วงที่เรารอหานาที อ่านี่เลยครับเราเอา บักนัดนะครับเอาบักนัดหรือว่าผลไม้ต่างๆอ่ะ ที่เราหาได้อ่ะเอามาใส่ในถังไว้เลย อืม นี่นะน่าจะ นี่น่าจะสามสิบห้ากิโลครับ อ่าอันนี้ อันนี้ห้ากิโลครับ อันนี้ห้ากิโล นี่ครับใส่ ผลไม้เข้าไปในถังเรียบร้อยแล้ว อันดับต่อไปก็คือ กากน้ำตาลครับกากน้ำตาล กากน้ำตาล สิบลิตรครับกากน้ำตาลสิบลิตร เทลงไปเลยครับ กากน้ำตาล สีหอมนะครับนะ ก็ให้สังเกตว่ากากน้ำตาล ใส่ได้ใส่บ่ได้ให้เราเปิดฝามา เปิดฝามาเบิ่งแล้วถ้ามันมี ฝ้าขาวๆ ก็อาจสิใส่บ่ได้นะครับอาจสิโดนแล้ว อาจสินานแล้ว เอาเบิดเลยนะครับนะเปิดถังเลย เปิดถังเลยก็อยู่ประมาณ สิบลิตรครับสิบลิตร เอาละ หลังจากนั้น เอามาคน ผลไม้กับ กากอาหารเอากากน้ำตาลเงากากน้ำตาลเนี่ยมันเข้ากันนะครับ เปล่าลาย อ่าคน กากน้ำตาลกับผลไม้ อ่ามันเข้ากัน อ่านี่นะครับ อ่าผลไม้กับ กากน้ำตาล เข้ากัน อ่า เป็นสีโอ้สีเหลืองงาม สีน้ำตาลงามนะครับสีน้ำตาลงาม อ่า อ่าหลังจากนั้นก็ เอาน้ำที่เราผสมไว้กับอ่าพอดสองนะครับ ก็มา เทราดเลยครับเทราดเลย เทราดแล้วเราก็คน ครับผมนี่ ซ้ำนี่นะครับซ้ำนี่ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝา ปิดฝา ปิดแน่นบ่ปิดบ่ต้องปิดแน่นครับบ่ต้องปิดแน่นอ่าใส่ไว้ตามนี้ก็โอเคครับนี่ ตามนี้โอเคแล้วครับมันมีสายรัดแต่เราบ่ต้องไปรัดนะครับเพราะว่า อ่ามัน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 บ่ให้ปิดแน่น นะครับให้ปิดพอหลวมๆนี่ครับปิดพอหลวมๆเนาะ หมักไว้จากเมื่อ การเฮ็ดน้ำหมัก ชีวภาพโดยผลไม้เนี่ย เจ็ดวันใช้ได้เลยนะครับเจ็ดวันใช้ได้เลย อ่า สำหรับ การ เฮ็ดน้ำหมักชีวภาพ จากผลไม้ตามฤดูกาล ก็ จบแล้วนะครับนะก็ขอ จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับผม บาย บายครับ